สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ด้วย คลิปนี้ก็จะมาสอนการซื้อในตัว Discord เข้าเอ่อของ website ซี ซี วาย ดอท ช็อป ก็อย่างแรกเราก็ต้องสมัครสมาชิกก่อน นี่ก็มีสมาชิกแล้วเราก็จะเข้ากันเลย ก็สินค้าราคา สามสิบห้า บาท เราก็ต้องกดมาที่เติมเงิน เติมเงินก็จะมีซองอั่งเปากับโอนธนาคาร ก็สามารถใช้ได้สองอย่างเลย การสั่งซื้อก็กดไปที่อ่า Discord ไม่ก็เลื่อนลงมาข้างล่าง มันก็จะมีเอ่อ Discord เหมือนกัน ในตัว Discord เหมือนกัน เราก็กดสั่งซื้อได้เลย ก่อนสั่งซื้อก็อ่านรายละเอียดด้วยว่า เออ อัดคลิปก่อนสั่งซื้อ ถ้าไม่อัดคลิปก็ไม่รับเคลม แล้วก็ข้อมูลที่ได้รับก็ลิงก์ในโต เราก็มาเช็คเงินก่อนที่โปรไฟล์แล้วกดมาที่ข้อมูลส่วนตัว ก็ตอนนี้เรามี สามสิบห้า บาท เราก็ซื้อได้ ก็ในโตนี้ใครที่เป็นบัญชีที่อยู่มานานแล้วแต่ไม่เคยใช้โปรโมทก็สามารถใช้ได้ สาม เดือนในนี้ หรือต้องเป็นบัญชีใหม่ที่เกิน หนึ่ง เดือนถึงจะใช้ได้ แต่ต้องเป็นคนที่ไม่เคยใช้ของอันนี้มาก่อนเลย ถ้ากดสั่งซื้อแล้วใครไม่อยู่หน้าประวัติก็กดมาที่หน้าเว็บมันจะมีหน้าประวัติให้กดอยู่ ก็จะเข้ามาที่หน้าประวัติการสั่งซื้อเหมือนกัน ก็เราก็จะได้ในโตเป็นลิงก์มา เรากดก๊อปหรือเลื่อนไปข้างหลังกดก๊อปก็ได้ แล้วก็กดก๊อปแล้วก็มาวาง ใครที่ยังไม่ได้เข้าสู่ระบบก็เข้าก่อน พอเข้าสู่ระบบหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้ หลังจากนั้นเรากดถัดไปได้เลย มันก็จะมีให้กรอกแต่อันนี้เราใส่เออรหัสมาสเตอร์การ์ดอยู่แล้วไงมันเลยขึ้นมาอย่างนี้ ถ้าใครยังไม่ได้ใส่ก็มันจะขึ้นมาหน้าตาแบบนี้ สมมติเรากรอกมาสเตอร์การ์ดเสร็จอะเราก็จะขึ้นมาหน้าตาอย่างนี้มาสเตอร์การ์ดเราไม่ต้องอธิบายนะว่ากรอกยังไง ตอนนี้เราก็ได้รับสิทธิ์เรียบร้อยแล้ว เราก็เข้าไปดู Discord ว่าเราได้ไนโตหรือยัง อันนี้เราได้ไนโตแล้วนะ ก็ลองไป boost เซิร์ฟเวอร์อื่นดู แล้วก็อย่าลืมมากดยกเลิก แต่เรากดเข้าไปดูแล้วมันไม่มีปุ่มยกเลิก ก็ไม่ค่อยแน่ใจว่าเออ มันไม่มีปุ่มยกเลิกแล้วหรอหรืออะไร ก็ระวังมันหักเงินในมาสเตอร์การ์ดเพราะมันไม่มีปุ่มยกเลิก อันนี้ก็ไม่แน่ใจมันเป็นเพราะอะไร ก็อย่าลืมมาอุดหนุนร้าน ซี ซี วาย Shop ด้วยนะ ก็จะมาพยายามจะลงสต็อกเรื่อยๆกับสินค้าอื่นด้วยอนาคต FiveM